สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสนะคะ สำหรับในคลิปนี้ เรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่ได้ใช้บ่อยกันนะคะ จะมีคำศัพท์อะไรบ้าง ตามมาดามตี๋วีซ่ามาเลยนะคะ คำศัพท์ที่เราได้ใช้บ่อยนะคะ ก็ อาจจะมีบางคำนะคะที่อยู่ในคลิปก่อนๆหน้านี้ แต่พี่ตี๋ก็อยากจะนำมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่ตี๋ได้ของเล่นมานะคะ เป็นของเล่นหลานอีกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มันจะมี บัตรรูปภาพอยู่ พี่ตี๋ชอบนะคะ เพราะว่าเวลาเราดูรูปภาพแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความจดจำได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีที่พี่ตี๋ใช้ในการท่องศัพท์นะคะ เราจะนึกถึงรูปภาพเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ทำให้ เราจำ คำศัพท์หรือประโยคนั้นๆได้ดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทบทวนกันเลยนะคะ ไม่ยากไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากค่ะ <laughs> คำศัพท์ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ ในบ้านของเรานะคะ เรามาเริ่ม ที่ ห้องนอนกันนะคะ เรามาเปิดห้องนอนกันดูค่ะ ห้องนอนภาษาฝรั่งเศสก็อ่านว่า la chambre la chambre ห้องนอนนะคะ เราจะรู้ยังไงว่าอันไหนเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะ มัน มันต้องใช้บ่อยๆอะค่ะ เราถึงจะรู้นะคะ อ่ะ ถ้าเป็น คำนาม เพศหญิงนะคะ เราก็จะใช้ une la หรือ de นะคะ นำหน้าคำนามนั้นๆค่ะ ส่วนถ้าคำไหนที่เป็นเพศชาย คำนามเพศชาย เราใช้อ่ะ ใช้ le หรือ du นำหน้าคำนามเพศชายนะคะ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ เราก็จะใช้ des les แบบนี้ค่ะ เอาเรามาเปิดห้องนอนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราเปิดมาก็จะเจอ ที่นอนนะคะ ที่นอนหรือเตียงนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า le lit le lit เตียงหรือที่นอนค่ะ ต่อไป อันนี้คือหมอนนะคะ หมอน อ่านว่า un oreiller un oreiller หรือ un oreiller ค่ะ สังเกต เอ๊ะ มันทำไมเหมือนคำว่าหูนะคะ หูที่แปลว่า oreille นะคะ เพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ย เราจะเอาหูแนบกับหมอน อันนี้เป็นวิธีการจำของพี่ตีนะคะ หู oreille พอเป็นหมอนก็จะเป็น oreiller ค่ะ un oreiller อันนี้เป็นชั้นวางของนะคะ ก็จะอ่านว่า étagère étagère ก็เป็นเพศหญิงนะคะ เราใช้ une une étagère ถ้าอ่านเชื่อมเสียงก็จะก็จะเป็น une une étagère une étagère ค่ะ ก็จะมีลิ้นพันกันบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นตุ๊กตากระต่ายนะคะ ตุ๊กตากระต่ายอ่านว่า une peluche de lapin une peluche de lapin ตุ๊กตากระต่ายนะคะ โคมไฟนะคะ อ่านว่า la lampe la lampe โคมไฟค่ะ อันนี้เป็นผ้าห่มนะคะ อ่านว่า la couverture la couverture ผ้าห่มค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นโรงรถนะคะ พี่ติหาโรงรถก่อน เจอแล้ว โรงรถ ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า le garage le garage โรงรถนะคะ ภายในโรงรถมีอะไรบ้าง ก็ต้องมีรถใช่ไหมคะ รถยนต์นะคะ la voiture la voiture รถยนต์ค่ะ รถจักรยานนะคะ le vélo le vélo รถจักรยาน ภาพนี้หมวกกันน็อกนะคะ อ่านว่า un casque un casque กก casque หมวกกันน็อกค่ะ รถเข็นเด็กนะคะ la poussette la poussette รถเข็นเด็กค่ะ คำนี้ roller skate นะคะ อันนี้เราจะอ่านทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษไปเลย ก็อ่านว่า les rollers les rollers หรือจะอ่าน roller ก็ได้นะคะ <laughs> คำนี้เป็นโต๊ะทำงานของช่างนะคะ เราจะอ่านว่า un établi un établi หรือ un établi ค่ะ โต๊ะทำงานของช่าง ต่อไปมาที่ห้องครัวค่ะ ห้องครัว คือ la cuisine la cuisine ห้องครัวนะคะ ในห้องครัวมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ สิ่งนี้คือจานนะคะ จาน une assiette une assiette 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 une assiette จานนะคะ เอาใหม่ une assiette une assiette จานค่ะ อันนี้เป็นช้อนนะคะ ช้อนที่ทำจากไม้นะคะ เราก็จะอ่านว่า une cuillère en bois une cuillère en bois ช้อนไม้ค่ะ อันนี้เป็นหม้อนะคะ หม้อไหแต่ไรปากเนาะค่ะ หม้อนะคะ อ่านว่า une cocotte une cocotte หม้อค่ะ อันนี้เป็นเหยือกนะคะ เหยือกเซรามิก เราจะอ่านว่า un pot un pot หรือจะอ่านว่า un pichet ก็ได้ une เนาะ un pot หรือ un pichet เป็นเหยือกเซรามิกนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ ผ้ากันเปื้อนเหมือนของเด็กนะคะ ของเด็กอ่านว่า
Le bavoir. Le bavoir.
ผ้ากันเปื้อนค่ะ อันนี้ทุกคนเห็นบ่อย ใช้บ่อยนะคะ Une pomme une pomme แอปเปิลค่ะ ห้องอาบน้ำนะคะ ก็คือ la salle de bain la salle de bain ห้องอาบน้ำนะคะ มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นแก้วใช้สำหรับแปรงฟันนะคะ เราอ่านว่า un verre à dents un verre à dents แก้วไว้สำหรับแปรงฟันนะคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดตัวอ่านว่า une serviette de toilette une serviette de toilette ผ้าเช็ดตัวค่ะ อันนี้เป็นแปรงขัดเล็บนะคะ เล็บมือเล็บเท้า เราก็จะอ่านว่า la brosse à ongles la brosse à ongles เป็นแปรงทำความสะอาดเล็บนะคะ ต่อไป เป็นฟองน้ำนะคะ อ่านว่า une éponge une éponge หรือ une une éponge une éponge ฟองน้ำค่ะ สิ่งนี้คือยาสีฟันนะคะ เราอ่านว่า le dentifrice le dent le dentifrice ค่ะ ภาพนี้เป็นแปรงนะคะ แปรงผมนะคะ Une brosse à cheveux. Une brosse à cheveux. แปรงผมค่ะ มาถึงห้องสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นอ่านว่า le salon le salon ห้องนั่งเล่น มีอะไรบ้างคำนี้เราเห็นบ่อยนะคะ โซฟา เราอาจจะอ่านว่า un canapé un canapé โซฟานะคะ ตามมาด้วย เก้าอี้ เก้าอี้ นวมนะคะ หรือเก้าอี้นุ่มๆนะคะ เราจะอ่านว่า un fauteuil un fauteuil เก้าอี้บุนะคะ เก้าอี้บุนวมนะคะ เป็นพรมนะคะ un tapis un tapis un tapis พรมค่ะ อันนี้เป็นที่ใส่เหมือนที่ใส่หนังสือใส่เอกสารต่างๆนะคะ เราจะอ่านว่า un classeur un classeur ที่ใส่เอกสารหรือหนังสือค่ะ อันนี้เป็นต้นพืชหรือต้นไม้ประดับในบ้านนะคะ เราจะอ่านว่า une plante une plante ต้นพืชต้นไม้ประดับนะคะคำนี้นะคะ โต๊ะ โต๊ะนั่งเล่นหรือโต๊ะกาแฟนะคะ La table basse ไม่ใช่นะคะเอาใหม่ La table basse La table basse โต๊ะกาแฟ หรือโต๊ะนั่งเล่นนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราได้ใช้บ่อยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในบ้านของเราค่ะ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ เก่งไม่กลัว กลัวขยันค่ะ เพราะว่าถ้าเราหมั่นฝึกฝนหมั่นทบทวนบ่อยๆเป็นประจำนะคะ เราก็จะเกิดทักษะเกิดความชำนาญ แล้วก็เกิดความจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์หรือรูปประโยคต่างๆค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใด ท่านผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์ชี้แนะ แบ่งปันแนะนำต่างๆได้ที่ข้างล่าง คอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt ค่ะ <laughs> เช่นเคยค่ะเราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ ค่ะ เล่นกีตาร์ต่ออีกนิดนึงดีไหมคะ เอาไว้คราวหน้านะคะ บาย <laughs>